อ่าสวัสดีครับวัยรุ่น TikTok วันนี้เรามาออกบูธที่งาน Bangkok Auto Salon นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูวิธีการเก็บเต็นท์นะครับเดี๋ยวลูกค้ามาจองเต็นท์ไว้
อยู่ต่ำแล้วก็ล็อก
เป็นเต็นท์รุ่นใหม่นะครับ h s h e l 190 ครับ
อ่าแล้วเสร็จแล้วล็อกพี่การล็อกมีกุญแจด้วยนะเอาตัวนี้เข้านี่แล้วก็ดึงตัวนี้ล้างมาเลย
เรามาดูวิธีการ เก็บเต็นท์
ล้างให้แน่น
ใช่ครับ แล้วก็ปิดแล้วก็ล็อกแล้วส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวที่แกเราไว้ข้างล่าง ข้างหลังใช่ครับเหมือนกัน
อ่าแล้วพี่ไม่เก็บเชือกเข้าไปเหรอครับ
เดี๋ยวค่อยครับเดี๋ยวค่อยครับ
<laughs>
โชว์ค่อยโชว์ครับโชว์
นึกว่าเก็บจริงเลยนึกว่ามูฟจริงเลย
ประมาณนี้ก็ประมาณนี้
เกี่ยวไหมพี่อ่าครับผม
อ่าเสร็จแล้วไหนแล้วก็ดูตอนกลางด้วย
นั่นแหละครับ
อืม
อ่า
เอ้ยก็ง่ายดีนะ
ง่ายอยู่ครับ
เร็วครับตัวนี้เร็ว
ง่ายอยู่ครับนี่เหลือก็ซุกซุกผ้าเขานิดนึงครับ
ผมว่ามันง่ายกว่าตัวเก่าอีกนะ
ครับ
ครับ
วันก่อนไปกลาง
เพราะว่าไม่ต้องไม่มันไม่ต้องถอดขาค้ำไม่ต้องอะไรเลยไงพี่
อ่าทีนี้เดี๋ยวดูตอนดูตอนกลางบ้าง
วันก่อนไปกลางที่ร้าน
ตรงตอนปิดแล้วเดี๋ยวตอนนิดนึง
อ่าเดี๋ยวมาชมตอนกลางนะครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดอีกรอบครับพี่อ่ามา
อืมเงาแวบเงาแวบตัวนี้
พอเวลาปลดครับพี่ เราดึงแล้วใช่ไหมเราปลดตรงนี้ ครับพี่แล้วเราปลดเขาออก เหมือนกันพี่ข้างหน้า ข้างหน้ากุญแจล็อกกดคลายออก แล้วกดตรงนี้เพื่อจะคลายออกใช่ครับพี่ลองดูลองดูพี่นั่นแหละครับ
บีบหน่อยพี่หนึ่งบีบนิดนึงอ่าครับผม
บีบนิดนึง บีบไปดึงขึ้นยืดให้มันยืดออก
อ่า นั่นแหละครับ
โอเคครับ แล้วก็เปิดได้เลยพี่
โอเคกระดกเลยพี่กระดกเลย
ครับผมพอเสร็จแล้วก็ยางมาเก็บ
กระดกเลย เอายางเอายางเก็บมันจะมีร่องเก็บยางอยู่ครับเล็ก
เนี่ยตรงนี้
ๆนี่ครับร่องนี้ครับนะ
ครับผม
ครับผม
ฝาตัวนี้พี่ไปข้างหลัง ตัวนี้จริงต้องใช้บันไดเป็นตัวเปิด แต่ตัวนี้
มันเตี้ย
ผมอยู่ต่ำผมขออนุญาตแล้วกันพี่
ครับ
อาจจะนั่นหน่อย
อืม
เปิดขึ้น เราลงเสร็จขั้นตอนนี้ก็ใส่ซิปก่อนพี่ แล้วก็ยกนี้ขึ้น ใส่ซิปก่อน
จะได้ตึงสวย
เพราะซิปนี้เป็นตัวตึง
อ๋อ โอเคครับ
ถ้าเราไปยกก่อนไม่รู้ตะหมัดตึงพี่
อ่า มันจะได้ตึงสวยพี่มันเสื้อกันหนาวครับต่อมันเสื้อกันหนาว ได้ไหมมันตึงไปไหมหรือว่าหย่อน
ยังไม่ตึงเลย
อ่า
แล้วก็รูดใช่ไหมครับ
ใช่ครับรูดเลย
รูดเลยครับพี่
เข้าให้สุดพี่เข้าให้สุด
อ่าพี่เอ็มช่วยดูหน่อย
ใส่ข้อเข้าให้สุด นี่ฮะตรงนี้สุดเลย
อ๋อ
นี่คิดว่าเขาไม่ได้ดูเลย
ดันดันเขียวขึ้นอ่าดันเขียวขึ้นหน่อย
ใช่ครับ เอาเสร็จแล้วก็ยกตัวนี้ครับชิ้นนี้ขึ้นคลายคลายแล้วก็ดึงขึ้นไปเลย ให้มันตึงพอดีพอดีครับ แล้วก็ล็อกเขา
เรียบร้อย
หน้าต่างก็เสียบแค่เส้นเดียวซ้ายขวาก็เป็นหน้าต่างอันนี้ฮะ
นี่ครับพี่รูนี้เลยครับ นั่นแหละครับเฉียงไปทางหลังๆพี่หน่อยครับเฉียงเฉียงไปทางข้างหลังอ่า
อ๋อเฉียงทางนี้
ถูกต้องครับ
ก็ตรงๆเลยนี่หว่า
ครับผม
ไม่เฉียงเลย
มันก็ได้เร็ว
ครับ เร็วขึ้น ถ้าซ้อมบ่อยๆ ก็น่าจะประมาณสักหนึ่งนาที
ส่วนตัวนี้ครับ
หนึ่งนาทีได้นอน
ก็เอามาเกาะมันจะมีคล้ายเกาะนะ
ก็เรียบร้อยครับ set up เรียบร้อยครับ
ใช่ครับ